ทีนี้ flow เห็นแล้วว่าจริงๆมันไม่ได้ยากนะคะในการเขียน ทีนี้เราจะมี quality procedures หรือว่าการเขียนมาตรฐานการทำงาน ซึ่งก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีต้องฝึกฝนเหมือนกัน องค์ประกอบหลักๆจะมีอยู่ สิบ ส่วนนะคะ หนึ่งก็คือชื่อเรื่องนะคะ สอง สาม สี่ ก็คือจะเป็นแค่กลุ่มของรหัสเอกสารวันที่รายงานผู้จัดทำนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ทุกโรงพยาบาลจะมีการทบทวนเอกสารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางผู้บริหารนะคะ หรือทีมนำนะคะ แล้วก็จะมาเขียนวัตถุประสงค์ขอบข่ายนิยามศัพท์ความรับผิดชอบนะคะ สุดท้ายก็คือเป็นแนวทางปฏิบัติ ซึ่งก็สามารถแนบแผนภูมิหรือว่า flow ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใน บทนี้นะคะ เราก็จะมายกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าคนยังไม่เคยเขียนเราควรจะต้องเริ่มเขียนประมาณไหนนะคะ อันนี้คือที่เขียนแล้วก็นำไปใช้แล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี สมมติเราอยากเขียนเรื่องการบริการผู้ป่วยในอ่าเป็น inpatient นะคะ อันนี้เราจัดทำโดยคณะอนุกรรมการการดูแลและติดตามผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็มีการทบทวนนะคะ โดยทีมนะคะ เราก็จะมาดูวัตถุประสงค์นะคะ เช่น การลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นเพิ่มคุณภาพใช่ไหมคะ อันถัดไปก็จะเป็นให้ผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการลงทะเบียน National AIDS Program หรือ แนป อันที่สามก็คือมีการติดตาม ซี ดี โฟร์ Viral Load นะคะ แล้วก็ติด คัดกรองการติดเชื้อฉวยโอกาสโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้รับวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ดูจนครบอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราเขียนออกมาทำให้คนที่มาอ่านปุ๊บอ้อยังไม่ได้ดูเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นพิเศษ หรือว่าไม่ได้ดูเรื่องวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ complete นะคะ เป็นต้น แล้วก็อันที่สี่อย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะทำยังไงถ้าสมมติมีการผ่าตัดแบบเร่งด่วนนะคะ เราจะมาประเมินก่อนผ่าตัดยังไงแบบไม่เร่งด่วนด้วยนะคะ อันถัดไปก็คือเป็นการรักษาความลับ แล้วก็การสั่งยาต้าน เอช ไอ วี ผู้ป่วยมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือสามารถนำเข้าสู่ ผู้ป่วยนอกได้นะคะ มาให้มัน streamline กัน ก็จะมีขอบข่ายนิยามศัพท์นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่นบางอันอย่างเงี้ยค่ะ มันยาวเนาะ ในนิยามศัพท์เราก็ควรจะเขียนบอกไปเลยว่า อายุรแพทย์หรือกุมารแพทย์หรือแพทย์อื่นๆ เรียกว่าแพทย์จบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องเขียนว่าแพทย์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 เต็มไปหมด แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะให้ specific ว่าเป็นแพทย์ประจำบ้านต่อยอดสาขาวิชาโรคติดเชื้อ หรืออาจารย์สาขาวิชาโรคติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นอายุรศาสตร์หรือกุมารเวชศาสตร์จะเรียกว่าแพทย์โรคติดเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ ไม่ต้อง refer ถึงยาวๆแบบตอนต้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ เราเขียนไปเลยความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของเรานะคะ ความรับผิดชอบคืออะไรบ้างผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เราก็บอกไปเลยว่ามีอาคารไหนบ้างนะคะถ้าสถานพยาบาลของท่านมีหลายอาคารก็คือ list ไปเลยว่าอาคารไหนนะคะขอผู้ป่วยแบบไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ list ได้นะคะอันถัดไปก็คือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลรักษามีใครบ้างนะคะก็ หนึ่งถึงหก นะคะ แล้วก็แนวทางปฏิบัตินะคะทีเนี้ยเราจะมีแผนภูมิการทำงานนะคะตามเอกสารแนบหนึ่งแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ให้ทำอะไรบ้างนะคะเช่น ถ้าสมมติคนไข้เป็น เอช ไอ วี นอนอยู่งดการกีดกันตีตราอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยเราควรจะเขียนอันนี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามให้ได้มาตรฐานหรือว่าถ้าการจ่ายยานัดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ปรึกษาพยาบาลโรคติดเชื้ออย่างข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ อย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าให้ทำแบบนี้นะแต่ถ้าวันหยุดราชการให้ติดต่อใครนะคะเช่นเป็นแพทย์โรคติดเชื้อที่เป็นเวรรับปรึกษาเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคนก็จะสับสนว่าอ่าตอนวันหยุดต้องโทรหาใครดีจะโดนว่าไหมเกิดโทรไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากรณีไหนอันนี้ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะแล้วตัวแพทย์โรคติดเชื้อเองล่ะเราทำได้มากขนาดไหนเรามีข้อกำหนดเงื่อนเวลาไหมอย่างเงี้ยค่ะเราบอกว่าถ้าได้รับคำปรึกษาปุ๊บนะคะให้ โทรศัพท์บอกก่อนได้แต่มาแนบใบปรึกษาและคำแนะนำให้เร็วที่สุดห้ามเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนให้ชัดเจนว่าเรามีเป้าหมายเราทำตามเป้าหมายอย่างไรนะคะ ทีนี้ถ้า พยาบาลโรคติดเชื้อล่ะพยาบาลโรคติดเชื้อเนี่ย จะต้องทำอย่างไรนะคะก็อาจจะต้องลงทะเบียนในฐานข้อมูลนะคะหรือจะต้องตรวจสอบผล anti เอช ไอ วี อย่างเช่น ห้าจุดสามจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะก็ ตรวจ ให้ชัดเจนนะคะ ทำซ้ำหรือยังเป็นบวกยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขียนให้หมดเลยส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเภสัชกรรมผู้ป่วยในนะคะถ้าสมมติว่าได้รับยาแล้วนะคะในเวลาเราจะทำยังไงถ้าเป็นวันหยุดราชการแล้วกรณีเร่งด่วนก็อาจจะติดต่อแพทย์โรคติดเชื้อที่เป็นเวรรับปรึกษาเป็นต้นนะคะในเรื่องของสิทธิ์ของการเบิกจ่ายต่างๆถ้ามีปัญหาค่ะหลังจากที่อันนี้ออกมาทุกคนก็คือทำได้มาตรฐานเพิ่มมากขึ้นเมื่อก่อนเราก็จะมีบางคนมาให้ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง สักประมาณไม่ถึงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ ใบ consult อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีก็คือตอนนี้ก็คือได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะก็คิดว่าทุกทุกท่านสามารถลองไปประยุกต์ดูได้นะคะกับสถานพยาบาลของท่านค่ะ